สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้แม่บ้าน T&A สองศรีพี่น้อง In Norway จะพาเฮ็ดของหวานอีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดวุ้นแก้ว หรือวุ้นแฟนซีนะจ้ะ ส่วนผสมแรกนะจ้า ก็จะมี ผงวุ้น แล้วแต่ยี่ห้อที่หาได้เลยนะจ้ะ กะทิ นี่กะทิ น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดหน่อยจ้ะ มื้อนี้สิบ่ได้เฮ็ดวุ้นอ่า วุ้น ใบเตยเด้อจ้ะแต่เราจะใส่ใบเตยนี่ ใส่ไปในหม้อตอนเราต้มกะทิ การเฮ็ดวุ้นแฟนซีขั้นแรกเราต้องเฮ็ดโตวุ้นกะทิก่อนจ้ะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยจ้า ลืมบอกพี่น้องไปจ้ะเราต้องมีพิมพ์ อันนี้พิมพ์ดอกไม้ต่างๆที่เรามีนะจ้ะแต่ตอนแรกในในขั้นตอนการเฮ็ดกะทิ เราต้องใส่พิมพ์น้อยจ้ะใส่น้อยแล้วแต่เรามีใส่น้อยใส่ใหญ่ขนาดใดก็ใส่แต่ว่าเราต้องมีสองพิมพ์เป็นอย่างต่ำจ้ะต่างใส่กัน ตอนแรกเราก็เทกะทิลงไปเลย ก็ใส่ผงวุ้นเลยจ้ะ กะทินี่ใส่ผงวุ้นไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะไปตั้งไฟ ไปเลยจ้า นี่จ้ะตั้งไฟอ่อนๆ ให้กะทิร้อนขึ้นมาจักหน่อยแล้วเราจั่งใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปจ้ะ เอ่อน้ำตาล ที่ใส่ในขั้นตอนกะทินี่ เราบ่ต้องใส่หลายก็ได้จ้ะ เราให้มีรสชาติหวานนิดหน่อยเค็มปะแล่มปะแล่มจ้ะ นี่จ้ะเราก็กวนไปเรื่อยๆคนไป กะทิหนึ่งกระป๋องเราใส่หมดเลยได้จ้ะแต่ว่าบางคนถ้าเฮ็ดน้อยก็บ่ต้องใส่หมดกระป๋องก็ได้ แต่นี่เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้อู้ได้หลายจ้ะ ได้หลายสิบดอกเลยแหละ แล้วจ้ะเราท่าให้กะทิร้อนก่อนเดี๋ยวมาขั้นตอนการใส่สีได้จ้ะ นี่จ้ะ เรารอน้ำ กะทิเดือดเราก็มาเตรียมพิมพ์ไว้จ้ะ มีดอกเรามีดอกอหย่างพิมพ์น้อยๆเราก็เตรียมไว้ ถ้วยเราก็เตรียมไว้สำหรับแยกสีจ้ะ <coughs> ใส่แต่ละสีแล้วแต่สีเราจะใส่สีใดเลยนะจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวุ้นจ้ะว่าเป็นจั่งใดละ กะทิเริ่มเดือดแล้วจ้ะ คิดว่าน่าจะพอแล้ว บ่เห็นใบเตยในนี่คือตักออกแล้วเดี๋ยวจ้ะเพราะ ตามสูตรเพิ่นบอกว่า พอน้ำเริ่มเดือดหรือว่ากะทิเริ่มเดือดน่ะเฮาเอาใบเตยออกได้เลยจ้ะเพราะว่า ช่วงที่เพิ่นสิหอมก็คือตอนนั้นหลังจากนั้นเพิ่นก็จะบ่หอมแล้วจ้ะก็เลยเอาใบเตยออกไป นี่เดือดได้ทีแหละจ้ะ แล้วเฮาจะผ่อนไฟลงแล้วก็ตั้งเพิ่นไว้ในนี่ เฮาจะตักใส่ถ้วยเทละสีเทละสีจ้ะ ไปผสมสีกันเลยจ้า จ้าเฮาเอาวุ้นมาแล้วกะทิ เฮาผสมสีนี่ขอเป็นสีแดงกุหลาบ สีแดงก้อนก็แล้วกันจ้ะ ใส่นิดหน่อย โอ้สีเข้มแท้ ว่าสิใส่นิดเดียว นี่จ้ะ ทีนี้เขาก็ หยอดลงไปเลยในพิมพ์เขาเสียดอกหยังสีหยังแน่ เอากุหลาบเอากล้วยไม้สีแดงนะจ๊ะ ใส่ให้เต็ม นี่จ้ะเขาก็หยอดไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่อไปเป็นสีส้มหรือสีเหลืองด้วยจ้ะ ใส่สีลงไป นี่จ้ะ เขาก็หยอดเลย เขาอยากได้สีหยังเขาก็ผสมเอาจ้ะ ดอกหยังใส่สีหยังก็แล้วแต่ ได้หมดจ้ะ อืมน้ำสีคือหลายแท้ สงสัยจะได้พิมพ์เพิ่ม ต้องใส่พิมพ์เพิ่มนะจ๊ะ สีเหลือ ดอกไม้จะหมดแล้ว ต่อไปสีม่วงจ้า สีม่วงคือสีเบิดโอ้ย ใส่หลายโพดสีม่วงถ้าสีเป็นใส่หลายเป็นจะออกเป็นสีดำสีบ่สวย นี่จ้ะ สีม่วง กุหลาบสีม่วงอ้าสิออกเป็นยังไงเนาะ <coughs> กล้วยไม้สีม่วง เหลือสองดอกเหลือกล้วยไม้ กับดอกท้อเก็บกลับคืนจ้ะ นี่จะประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งหลังจากนั้นแหละ นี่จ้ะเขาหยอดสีต่างๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไป ตั้งไว้ให้มันเย็นก่อนจ้ะ ถึงจะครอบแก้ว เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนครอบแก้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปตั้งให้เย็นก่อนจ้ะ จ้ามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยนะจ้า เขาก็เบิ่งว่าดอกที่เป็นพิมพ์เนี่ยมีจักดอกเขาก็เอาพิมพ์ใหญ่มาวางลง ทอจำนวนดอกน้อยนะจ๊ะ สงสัยถาดนี้จะน้อยไปสงสัยจะบ่พอ ต้องเปลี่ยนถาดใหม่ลองไปก่อนจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกล้วยไม้หกดอก ดอกดาวเรืองดาวกระจายไปแล้วดอกดาวเรืองสี่ดอก ดอกท้อ ดอกท้อน่าจะมีอยู่ดอกหนึ่งมั้ง ในดอกท้อดอกเดียว กุหลาบ สิบ ถาดบ่พอให้ดีจ้ะ เอ๊ะ กุหลาบสิบดอก กุหลาบแค่เก้าดอก ต่อไปก็ ดอกนี้กี่ดอก หนึ่งสอง สาม จะประมาณนี้จ้ะ คิดว่าเอาออกมาสักดอกอะไรจ้ะ ต่อไปเขาก็จะเอาดอกน้อยของเพื่อนนี่จ้ะ แกะ ใส่ลงในพิมพ์ กล้วยไม้ ดอกนี้เวลาแกะออกไปเป็นจะหักเป็นสิจ้ะ ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป กล้วยไม้สีม่วงจ้ะ ไม้สีม่วงเหลือง กล้วยไม้ สีส้ม กล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้คือหลายแท้ กล้วยไม้อีกหนึ่งดอก ใส่เป็นกล้วยไม้ จะเขาก็ใส่ลงไป แล้วก็ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าประมาณนี้ ทีนี้เขาก็จะครอบแก้ว การครอบแก้ว เขาก็ตักน้ำวุ้น ที่ต้มไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้รู้สึกว่าน้ำวุ้นจะหน่อย เราก็ใส่พอท่วมดอกน้อยก็พอจ้ะ ต้องใส่เต็มพิมพ์จ้ะ <coughs> มื้อนี้เสียงเป็นหวัดด้วยจ้ะ ว่ามันหน่อยก็บ่หน่อยเด้จ้ะ พอดีพองาม ใส่เต็มได้ทุกพิมพ์ พอดีเลยจ้ะ อืม หวังว่าสิบ่ลืมอันใด นี่จ้ะเบิ่งใกล้ๆ หลังจากเขาครอบ หลังจากที่ครอบแก้วแล้วจ้ะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วอีหลีเสร็จสมบูรณ์นะจ๊ะ ตอนนี้ต้องพักให้ โตเคลือบเขาเย็นก่อนจ้ะ ให้แข็งตัวก่อนแล้วเราจะมาเบิ่งอีกทีเนาะจ้ะเนาะจ้ะ นี่จ้ะพอวุ้นเย็นแล้วเขาก็ถอดออกจากพิมพ์จ้ะ กดลงเลย อันนี้ก็ใส่แป้งกบไปเลยจ้ะ นี่จ้า วุ้นแก้ววุ้นแฟนซีจ้ะ จะประมาณนี้จ้า บ่ยากจ้าเฮ็ดขายอยู่บ้านเฮาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดขายอยู่จ้าแช่เย็นๆหอมๆจ้าฮ้อนๆกินคือสิแซ่บ จ้าสำหรับมื้อนี้แม่บ้านช่อง T N A สองสี่พี่น้องก็คงต้องฝากสูตรเฮ็ดวุ้นแก้วหรือวุ้นแฟนซีเพียงเท่านี้ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยจ้า ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า